แล้วมันยังไปต่อเห็นไหมมันยังขึ้นไปต่อเนี่ยเราขาดทุนขาดทุนที่เมื่อกี้ถามอ่ะอาจารย์เข้าตรงนี้ sell แล้วมันยังไปต่อก็เพราะเทรนใหญ่มันเป็นเทรนขาขึ้นไง มันย่อชั่วคราวไง เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวบอกแล้วจะแก้ยังไงมีวิธี นะครับ อ่ะถึงตรงนี้ใครไม่เข้าใจอีกครับ นะครับเวลาเข้าออเดอร์ให้ดูตัวนี้เป็นหลักไม่ต้องไปจ้องตัวบนตัวบนเราแค่ชำเลืองตาอ๋อเป็นเทรนขาขึ้นพอรู้เทรนขาขึ้นเสร็จจะมาเข้าออเดอร์รอจุดพวกนี้ครับเข้า buy ตรงนี้ครับเข้า sell ตรงนี้ครับเข้า buy ตรงนี้ครับแต่ถ้ายังไม่ตกสุดอย่าเข้านะแต่ถ้ามันเทรนขาขึ้นจริงอันเนี้ยเขาเรียกว่าย่อตรงนี้ก็เข้าได้เพราะมันเทรนมันยกต่อไง แต่ด้วยความที่พวกเราอะ มือใหม่ด้วยแล้ว lot size แล้วมันเล็กเราต้องใช้เวลาในการกำไรมันถ่าง นะครับถ่างเป็นเหรียญแล้วถึงจะเห็นกำไรเราเห็นกำไรกันนิดเดียว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะถ้ามันขยับไปหนึ่งเหรียญเราก็ได้แค่หนึ่งเหรียญ เพราะ lot size แล้วมันเล็ก volume ที่เราปล่อยออกไปมันเล็กไม่เหมือนกับกองทุนกองทุนเวลาเขาจะเข้าเนี่ยติดจุดนี้ก็ถึงเข้า buy นะเขาไม่ได้มาเข้าอย่างนี้กับเรานะ